สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะในรอบนี้เราเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาประจำครึ่งเดือนหลังกันแล้วนะคะ คือตั้งแต่วันที่ 16 จนถึงวันที่ 30 กันยายนนะคะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามารับชมรับฟังไว้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ในการให้ท่านเนี่ยไปดำเนินชีวิตนะคะ เป็นแผนที่เข็มทิศนำทางให้กับท่านด้วยนะคะ และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวมฤตยูนะคะ ที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมปี 65 นี้นะคะ และจะอยู่กับพวกเราแบบนี้นะคะ ไป 7 ปีข้างหน้าเลยนะ และการรับมือกับดาวพระราหูด้วยนะคะ ที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ 30 มีนาปี 65 ที่ผ่านมา และจะอยู่กับพวกเราแบบนี้ไปจนถึงตุลาปี 66 เลยนะคะ ท่านสามารถเข้าไปคลิกรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ เพื่อท่านจะได้วางแผนชีวิตเป็นภาพรวมหลักใหญ่ จะได้รู้เท่าทันและก็เตรียมตัวทันและได้ประโยชน์จากการที่ท่านได้ฟังอย่างแน่นอน ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ และอาจารย์ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะที่มีให้กันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ หรือแม้แต่คอมเมนต์ที่ ดีมากเลยเป็นคอมเมนต์ที่แบบให้พลังใจให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ อาจารย์ต้องขอขอบคุณจริงๆนะ มาดูกันค่ะว่าชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะเริ่มปลอดโปร่งโล่งใจมากขึ้นแล้วนะ กับสภาวะจิตใจที่เคยหงุดหงิดเหวี่ยงวีนเก่งก็จะเบาลงนะคะ ที่เคยอึดอัดใจ เรื่องการเงินก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วแม้ว่าดาวประจำตัวของท่าน ก็คือดาวพระอังคารนั่นเองนะคะ จะโคจรอ่อนกำลัง คือได้ตำแหน่งประเกษตรนะคะ แต่ก็ยังได้ตำแหน่งที่ดีเด่นค้ำจุนไว้คือราชาโชคทำให้ระยะนี้ ชาวลัคนาราศีเมษจะมีเสน่ห์เป็นที่นิยมชมชอบ ขอให้ท่านทำตัวให้น่ารักน่าเอ็นดู และดูแล้วเนี่ยช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษก็จะเริ่มคิดที่จะหาอะไรใหม่ๆทำด้วยนะ คือท่านจะคิดถึงเรื่องของการหารายได้ การสร้างเนื้อสร้างตัว การเป็นเจ้าของกิจการหรือการลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมจากของเดิมที่มีอยู่ด้วย และมากไปกว่านั้นการที่มีดาวพระราหูนะคะ ที่โคจรทับจุดเกิดของท่านอยู่ ได้ตำแหน่งเทวีโชค ทำให้สิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านทำเนี่ยจะสำเร็จได้ไม่ยากเลย แต่การที่ดาวพระราหูก็คือดาวธาตุลม เมื่อโคจรมาทับจุดเกิดของท่าน ก็คือที่ลัคนาราศีเมษซึ่งเป็นธาตุไฟ นะคะยิ่งเสริมพลังให้ไฟบวกลมเนี่ยทำให้ท่านจะคิดจะทำอะไรค่อนข้างรวดเร็วว่องไวปุ๊บปั๊บไม่ชอบรอแต่เรื่องบางเรื่องก็อย่าประมาทหากเป็นเรื่องสำคัญนะคะควรไต่ตองให้รอบคอบหรือมีที่ปรึกษาไว้ก็จะดีทางด้านการเงินเรียกได้ว่านะชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะหลุดจากสภาวะกลืนไม่เข้าขายไม่ออกแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการเงินปัญหาจุกจิกจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของรายจ่ายเนี่ยจะหมดลงนะหรือที่ผ่านมาถูกเอารัดเอาเปรียบเนี่ยแต่นับจากนี้เป็นโอกาสของการกอบโกยและนะท่านจะหาเงินได้ง่ายหมุนเงินได้คล่องหยิบจับอะไรก็จะไม่ขาดทุนนะคะขอให้ท่านตั้งใจ ลงมือลุยให้เต็มที่และอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะเพราะดาวการเงินของท่านคือดาวพระศุกร์นะคะได้โคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะทับกับดาวพระพุธที่เป็นมหาจักรและราชาโชคแถมดาวพระศุกร์ดาวพระพุธเนี่ยเป็นคู่ธาตุน้ำด้วยนะคะและมากไปกว่านั้นมีดาวพระอาทิตย์ทับอยู่กับดาวพระศุกร์ด้วยนะคะทำให้ได้คู่สมพลทำให้เกิดเครดิตนะคะทางการเงินของท่านค่อนข้างดีจะพูดจะติดต่อเจรจาสิ่งใดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนับว่าได้เปรียบนะหากจะมีการสอบนะคะเพื่อเอาตำแหน่งงานปรับเงินเดือนนะคะหรือไปอยู่ในที่ที่ดีกว่าเดิมเนี่ยนะคะอาจารย์ว่ามีเกณฑ์สอบผ่านด้วยนะคะท่านมีเกณฑ์ได้เงินจากเรื่องของการขายบ้านขายรถอสังหาที่ดินการเป็นนายหน้าตัวแทนการประมูลการเดินทางเหล่านี้จะนำมาซึ่งรายได้ให้กับท่านด้วยบางท่านนะคะก็ได้เงินพิเศษนะนอกเหนือจากรายได้ประจำไม่ว่าจะเป็นค่าเปอร์เซ็นต์นะคะคอมมิชชั่นก็ได้นะคะหรือโบนัสหรือเป็นเงินที่แบบเข้ามาจากงานเป็น job ก็ได้นะคะที่ไม่ใช่งานประจำที่ท่านทำอยู่หรือเป็นรายได้เสริมที่ท่านมีนั่นเองในวันที่ 17 กันยายนนะคะดาวพระอาทิตย์นะจะโคจรเข้าภพอริแล้วทำให้การเงินของท่านก็ไม่ได้กระทบกระเทือนมากนักนะอาจจะมีบ้างกับรายจ่ายที่เป็นรายจ่ายประจำหรือภาระหนี้สินที่ท่านได้ทำไว้นั่นเองท่านใดจะขอวงเงินนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ด้วยนะมีเกณฑ์จะผ่านด้วยส่วนบางท่านก็อาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของบริวารนะคะหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงของท่านนั่นเองทางด้านการค้าการขายพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยต้องบอกเลยนะเป็นโอกาสดีนาทีทองที่ดีมากท่านจะขายดีนะคะคึกคักท่านต้องเป็นฝ่ายเข้าหาลูกค้า หรือทำยังไงก็ได้นะคะให้มีคนเนี่ยหรือมีลูกค้าเนี่ยเห็นสินค้าของท่านนะเพราะฉะนั้นการตลาดเนี่ยต้องทำให้ดีตีการตลาดให้แตกนะคะลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้จะเข้ามามากด้วยและเครดิตดีมีเงินแต่เรื่องเยอะนะถ้าถูกใจเขาจะไม่หนีท่านไปเลยนะคะขอให้ท่านบริการให้ดีรักษาฐานลูกค้าให้ดีๆเพราะการที่เขาเรื่องเยอะเนี่ยแสดงว่าเขาดูมาหลายร้านแล้วและเขาตกลงปรงใจที่ร้านของท่านแสดงว่าเขาเชื่อใจร้านท่านเพราะฉะนั้นท่านต้องรักษาลูกค้าในช่วงนี้ให้อยู่นะคะแล้วเขาจะติดท่านไปนานเลยแล้วเขาจะมีการแนะนำลูกค้าหรือแนะนำเพื่อนฝูงของเขาเนี่ยมาอุดหนุนท่านแต่ในมุมกลับกันถ้าท่าน เอาของไม่มีคุณภาพไปให้เขาเนี่ยนะหรือย้อมแมวหรือทำอะไรที่มันไม่ดีไม่ถูกต้องเนี่ยระวังนะคะเขาจะแฉนะคะเขาจะแบบไม่ซื้อและยังมีการแฉร้านท่านด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ต้องทำให้ดีทำให้ถูกต้องนะคะระยะนี้นะเมื่อดาวพระพุธทับกับดาวพระศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำแล้วยังเป็นคู่เสน่ห์ทางการเจรจาด้วยทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะพูดจะเจรจาสิ่งใดก็จะมีคนเชื่อมีคนรับฟังต้องขยันพูดพูดในสิ่งที่ดีท่านใดที่หาเงินโดยการใช้คำพูดคำเจรจาระยะนี้ถือว่าถูกโฉลกมากลูกค้าเนี่ยจะวิ่งเข้าหาท่านก่อนเลยพอเชื่อในคำพูดการเจรจาของท่านหรือเหมือนติดมนในคำพูดของท่านแถมติดขัดเรื่องเงินก็จะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่านด้วยในวันที่ 27 กันยายนนะคะดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าพบอริทับกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่สมพลทำให้รายได้นะคะยังคงดีอยู่แต่จะมีคนมาเบียดเบียนเงินท่านหรือมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเช่นโดนค่าปรับหรือเจอดอกเบี้ยหรือเจอการทวงหนี้ระยะนี้มีเงินไม่ควรบอกใครและไม่ควรให้ใครยืมเงินอย่าไปค้ำประกันใครเด็ดขาดและระมัดระวังเข้าของมีค่าเสียหายลงทุนได้อยู่นะคะแต่อย่าลงทุนก้อนใหญ่มากจนเกินไปนักนะทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะอาจารย์ต้องบอกเลยว่านะชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยต้องชาร์จแบตชาร์จพลังชาร์จตัวเองให้เต็มที่เพราะงานที่เข้ามานั้นน่ะจะเป็นงานที่เหนื่อยรับผิดชอบเยอะต้องลงมือลงแรงทำบางท่านต้องรับผิดชอบงานหลายอย่างรับผิดชอบทั้งของตัวเองไม่พอของคนอื่นก็ประเดประดังเข้ามาให้ทำด้วยหรือเจ้านายผู้ใหญ่ยัดเยียดงานมาให้ท่านรับผิดชอบแต่ถ้ามองในด้านดีเนี่ยก็เหมือนกับว่าเจ้านายเล็งเห็นความสามารถหรือศักยภาพของท่านนั่นเองและดูเหมือนท่านเองเนี่ยก็จะเริ่มหมดไฟของความขยันหรืออาจจะขยันเป็นพักๆก็ได้ งานที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะต้องจัดลำดับความสำคัญให้ดีห้ามดองงานไม่งั้นดินพอกหางหมูแน่นอนท่านใดที่ทำงานมีบริวารลูกน้องลูกจ้างเนี่ยบริวารลูกน้องลูกจ้างอาจจะมาสร้างปัญหาให้กับท่านได้แต่ในด้านดีคือสังคมเพื่อนฝูงเนี่ยจะดีกับท่านมากเลยเป็นที่พึ่งพาได้แต่ถึงอย่างไรงานที่เข้ามาในช่วงนี้จะมีขั้นตอนจุกจิกอาจจะล่าช้าเกินกำหนดจะเร่งไม่ได้บางท่านหน่วยงานราชการอาจจะมีการแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนท่านด้วยนะคะก็ขอให้ท่านเนี่ยทำสิ่งใดให้มันถูกต้องก็จะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้น ทางด้านสุขภาพนะคะเนื่องจากดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอังคารยังโคจรทับดาวมฤตยูอยู่นะคะคือภัยอาเพศทำให้ท่านต้องระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางจากของมีคมใครทำงานอยู่ในที่เสี่ยงภัยต้องใช้ความระมัดระวังให้รอบคอบทางด้านความรักนะคนโสดก็ยังถือว่าดีสุดๆอยู่นะคะท่านยังคงมีเสน่ห์อาจได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่แต่ระวังรักแทรกรักซ้อนให้ดี ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะถ้าความรักดีอยู่แล้วก็ถือว่าทรงตัวแต่จะมีเรื่องจุกจิกทะเลาะกันบ้างด้วยเรื่องเล็กน้อยแต่อย่าให้บานปลายก็แล้วกันดูแล้วก็ยังส่งเสริมกันดีหากใครมีลูกมีบริวารช่วงเนี้ยลูกและบริวารของท่านจะจุกจิกหรือมีเรื่องจุกจิกไปกับลูกบริวารของท่านในช่วงนี้ด้วยนะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะให้ได้กำไรให้ได้ประโยชน์เอาไปวางแผนชีวิตให้ดีนะคะอาจารย์เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยต้องได้รับประโยชน์อย่างแน่นอนหากท่านผูกดวงชะตาตามวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วได้ลัคนาสถิตราศีเมษเนี่ยคำพยากรณ์จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองและหากท่านไหนที่อยากจะเข้ามารับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์จะทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะอาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะผิดพลาดประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะสวัสดีค่ะ